สวัสดีครับ เจนยู Racing Shop นะครับ อู่ช่างยูสาธขันนะครับผมวันนี้ผมจะมา สอนวิธีทำปิดโค้ด dtc ของ 1.9 นะครับผม ขั้นแรกนะครับผมจะนำไฟล์ของ 1.9 เข้าไปทำให้ดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ 16 บิต ปิด ถ้าเวลาจับ จะปิดโค้ด dtc ต้องใส่ FF นะครับผม High Low นะครับ แอปโค้ดจะอยู่ข้างหลังนะครับ กลุ่มโค้ดจะอยู่ข้างหลังนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ข้างหลังครับผม สังเกตให้ดีครับผม มีกลุ่มตัวเลขโค้ดครับ เนี่ยครับ ดูหน้าตาให้ดีนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ทีนี้วิธีการจับเรา mark ตำแหน่งไว้เช่นเคยนะครับผม mark ตำแหน่งครับผม เข้ามาหน้าเทคครับ กด W ย่อลงให้เหลือ5แถวนะครับ 5แถวแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเลื่อน FF ให้มาอยู่ข้างหน้านะครับ เลื่อน FF ตรงนี้ให้มาอยู่ข้างหน้านะครับ ทีนี้เรา คุมตั้งแต่ FF ลงมานะครับ กี่แถวก็ได้ครับ กด K ครับ แล้วมาดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ เป็น 235 นะครับ กลับไปดูนะครับ หน้า 2D นะครับ คุมหมดหรือยัง พอดีนะครับ 235 ครับ ทีนี้ เรามาดูตรงนี้นะครับ เรามาติ๊กครั้งหนึ่งไว้นะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ แถวๆนี้นะครับ เราก็กดเลื่อนมาครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วสังเกต ตัวเลขตรงนี้นะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอเลข 0560 นะครับ 0560 นะครับ จนมาเจอเลข 0560 นะครับ แล้วทีนี้เรามาจำเลขตัวนี้นะครับ เรามาจำเลขตัวนี้นะครับ 1D762C นี่ครับ 1D762C นะครับ แล้วมาดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ 1D762C นะครับ EEPROM ตรงที่เราจำเมื่อกี้นะครับ 1D762C นะครับ เราจำค่าตรงเมื่อกี้นะครับ ใส่ EEPROM แล้ว format dump มาใส่เปลี่ยนเป็นค่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> มาเปลี่ยนเป็น 16 บิต high low นะครับ ตรงนี้มาใส่ค่าตรงนี้นะครับ เรามาใส่ตรง EEPROM นะครับ ใส่ EEPROM แล้ว กดใส่ค่าตรง format dump นะครับ เลขโค้ดมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เอามากด FF ก่อนนะครับ ถ้าได้มาอย่างนี้แล้ว เราจะปิดตัวไหนเรามาไล่ดูนะครับ นี่นะครับ กลุ่มโค้ดนะครับ เวลาเราจะปิดนะครับ ไล่ดูนะครับเนี่ยกลุ่มโค้ดเลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ เราไล่ปิดได้เลยนะครับ วิธีการปิดนะครับ ผมจะปิดให้ดูตัวหนึ่งนะครับ สมมติ 409 นะครับ เราคุมทั้งหมดเลยนะครับ เราใส่ศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ใส่ศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ศูนย์ทั้ง5แถวเลยนะครับ สมมติจะปิดตรงนี้นะครับ 203 204 205 206 นะครับ ใส่ศูนย์เลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ปิดโค้ด dtc ครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหน ทักมาสอบถาม ที่เพจได้นะครับ หรือ โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรจะลงไว้ให้นะครับ หรือทักมาทางเฟซก็ได้นะครับ เฟซส่วนตัวผมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ